สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Wonder P ก็จะมาแชร์วิธีการทำกระทงแบบง่ายๆประหยัดเวลากันค่ะ และนี่ก็คือกระทงจากดอกแคนั่นเอง เราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ และสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คือดอกแคค่ะ และเราจะใช้น้ำเต้าเป็นตัวทำฐานกระทงนะคะ สำหรับดอกแคนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นดอกใหญ่นะคะ วันนี้เราได้เป็นดอกเล็กมาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูพอเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราวางให้ตรงนะคะ รู้สึกว่าทางนี้จะเอียงนะคะ แล้วก็ตัดตกแต่งค่ะ ให้มันเท่ากันนะคะทุกคนโอเคค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะทำการผ่านะคะ ประมาณนี้ แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะคว้านออกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเต้าของเรามันหนักเกินไปนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน จากนั้นนะคะ เราก็จะนำดอกแคนะคะ มาคลี่กลีบออกแบบนี้นะคะมันจะมีกลีบของมันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็คลี่ออกแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นดอกที่มันแก่แล้วนะคะ ดอกใหญ่ๆอ่ะ มันจะคลี่ออกง่ายมากนะคะ อันนี้ดอกมันยังอ่อนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะดึงเกสรออกนะคะ ก็ให้เราหักออกไปเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะได้กลีบซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ เราบีบๆให้มันคลี่ออกจากกันนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะวางให้อยู่กึ่งกลางกลีบแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ โอเค เราจะไว้ระดับนี้นะคะ จากนั้นค่ะทุกคน เราพยายามจะใช้เป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ เราก็จะเสียบในแนวเฉียงลงไปแบบนี้นะคะ แค่นี้พอนะคะ กลีบที่สองค่ะ เราจะเสียบไม้จิ้มฟันนะคะ ลงไปในแนวเฉียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำมาปักลงที่ตัวน้ำเต้าค่ะ ต่อไปกลีบที่สามค่ะ ก็ทำเหมือนกันเลย พยายามวางให้ชิดกันนะคะ แบบนี้ เราจะปักกลีบแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงเลยนะคะ โอเคค่ะ เราปักจนครบรอบวงแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าใครจะปักเป็นสองชั้นสามชั้นก็ได้นะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ แต่วันนี้เราได้ดอกแคมาน้อยนะคะ แล้วก็ทำแค่ชั้นเดียวพอเสร็จแล้วเราก็ทำการตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนกันเลยค่ะ ดอกไม้ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นดอกดาวเรืองนะคะ เพราะว่าหาได้ง่ายนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันทำเป็นก้านปักไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงดอกแคของเรา ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ